เมื่อพูดถึงสงครามคนมักจะคิดถึงแต่เรื่องของการที่ เรา เอาทหารเอาอาวุธไปสู้รบกัน เพื่อที่จะชนะกัน นั่นคือภาพของสงครามที่คนทั่วๆไป คิดถึง แต่ในความเป็นจริงแล้ว สงครามมันมีหลายรูปแบบมาก ยากที่เราจะเข้าใจ หลายรูปแบบมากจนเราไม่คิดว่ามันเป็นสงคราม และ ถ้าเราอยากเข้าใจมันเราจะต้องรู้ว่า สงครามเป้าหมายของสงครามคืออะไร เป้าหมายของสงครามคือการยึดครอง และก็ บังคับ เอาประโยชน์จากคนที่พ่ายแพ้ ซึ่ง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะพบว่า วันนี้เราอยู่ในภาวะสงคราม อย่างหนัก และคนส่วนมากก็กลายเป็นผู้พ่ายแพ้ในสงคราม เป็นเฉลยศึกของสงคราม นั่นเอง วันนี้เราคือเฉลยศึก ทำไมเราจึงบอกว่าเราพ่ายแพ้ในสงคราม เพราะว่า ทุกสงครามที่เกิดขึ้น ผู้ชนะจะต้องไปกวาดต้อนปล้นสะดม บีบบังคับเอาทรัพยากรเอาทุกอย่างที่เขาอยากได้จากผู้แพ้ และในขณะเดียวกันผู้ชนะ ถ้าต้องการที่จะยึดครองผู้แพ้ตลอดไป เขาก็จะไป บังคับให้ผู้แพ้พูดภาษาของผู้ชนะนับถือศาสนาของผู้ชนะใช้ชีวิตเหมือนผู้ชนะ เพื่อที่จะกลืนผู้แพ้ให้เป็น ทาสของผู้ชนะตลอดไป ซึ่งในวันนี้สถานการณ์ทั้งหมด ของสงครามแบบนั้นมันก็คือชีวิตจริงของพวกเราในปัจจุบัน วันนี้เราคือเฉลยศึกเราคือผู้แพ้ เขา กลืนชีวิตเราอย่างสิ้นเชิง โดยการออกแบบวิถีชีวิตให้เราทั้งหมดเลย ออกแบบชีวิตให้เราทำงานหนัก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  จนวันนี้มนุษย์ทุกวันนี้เป็นมนุษย์ที่ทำงานหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่มนุษย์ทำงาน8 ชั่วโมงต่อวันขึ้นไปตลอดชีวิตเหมือนพวกเรา ทำงานหนัก แต่ ไม่ได้มีอะไรเพื่อเราเลย เราไม่ได้ทำงานเพื่อเรา เราทำงานเพื่อเจ้านายของเราทั้งหมดเลย ทำไมจึงบอกว่าเราไม่ได้ทำเพื่อเรา เพราะว่าถ้าทำเพื่อเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคืออะไรในชีวิตเรา สิ่งที่เราต้องการในชีวิตเราก็คือ ความสุข อิสรภาพ และความรัก เรามีสิ่งนี้ไหมในชีวิตเราวันนี้ เราเหลือมันเท่าไหร่ ถ้าเรามองปุ๊บเราก็จะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เลยและคนทุกวันก็จะไม่ค่อยคิดถึงคำสามคำนี้เลย สามคำนี้ไม่ใช่เป้าหมายของคนยุคปัจจุบันอีกแล้ว เราไม่ได้คิดถึงมันอีกแล้ว เราคิดถึง เงินคิดถึงความร่ำรวย เราจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อความร่ำรวย แต่ยิ่งทุ่มเทเราก็จะไม่เคยพบคำว่าความร่ำรวย คืออะไร เราก็จะพบแต่คำว่าขาดแคลนขาดแคลนไม่พอขาดแคลนอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี่คือการเป็นเฉลยศึกตลอดไปวันนี้เขาเปลี่ยนล้างสมองเราเปลี่ยนวิธีคิดของเราอย่างสิ้นเชิงทำให้เราเชื่อว่าชีวิตต้องเป็นแบบนี้แหละ ชีวิตต้องทำงานหนัก8ชั่วโมงขึ้นไปแบบนี้แหละชีวิตต้องอดอยาก ขาดแคลนแบบนี้แหละ ชีวิตต้องเครียดต้องกลุ้มแบบนี้แหละ พอเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ และเราคิดว่ามันเป็นแบบนี้ เราก็จะไม่คิดหาทางออกเพราะว่าเราไม่คิดว่ามันเป็นปัญหา ระบบมันล้างสมองเราทำให้เราเชื่อว่าวิถีชีวิตแบบนี้ไม่ได้เป็นปัญหานี่คือเรื่องปกติ เมื่อเราคิดว่ามันปกติเราก็จะไม่ หาทางออกเพราะมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่ปัญหา เหมือนกับคนเป็นไข้ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นไข้ เขาก็จะไม่คิดที่จะรักษาตัวเอง เขาจะคิดว่ามันเป็นปกติของมันแบบนี้แหละ ไม่ต้องรักษา มันไม่ได้เป็นปัญหา นี่ก็เหมือนกันวันนี้เราถูกจับเป็นเฉลยศึกถูกบังคับให้ทำงานหนัก หนัก จนไม่มีเวลาคิดถึงอะไร ไม่คิดถึงตัวเองไม่คิดถึงลูกไม่คิดถึงครอบครัว เราคิดแต่ว่าเราจะต้องทำงานหนักทำงานหนักทำงานหนัก เราคิดว่านี่คือปกติ เราก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ฉะนั้น นี่คือความสำเร็จของสงครามที่ลึกซึ้งที่สุด ที่มันสามารถล้างสมองเราอย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากๆจนเราเชื่อว่าชีวิตเราต้องเกิดมาเป็นทาส และทุกคนก็จะทำงานหนักเพื่อเขาตลอดไป ทำงานหนักมากจนไม่มีเวลา คิดถึงตัวเอง สงครามตัวนี้จึงเป็นสงครามที่ซับซ้อนและน่ากลัวที่สุด เพราะ มันเปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ทั้งหมดเลย เมื่อมนุษย์ไม่คิดถึงความยั่งยืน ไม่คิดถึงตัวเอง มนุษย์ก็จะเริ่มทำลายตัวเอง วันนี้ ลองมองดูรอบๆตัวซิว่ามีใครกี่คนที่คิดถึงความรัก คิดถึงอิสรภาพคิดถึงความสุข คิดถึงความจริงคิดถึงความดี คิดถึงความงาม เราให้เวลากับสิ่งเหล่านี้น้อยเหลือเกินจนแทบจะไม่มีใครพูดถึงสิ่งเหล่านี้ แต่เราจะเห็นว่าคนแทบทั้งหมดคิดถึงว่า เราจะสร้างความร่ำรวยได้ยังไงเราจะ หาเงินยังไง พอได้เงินมาปุ๊บเราก็คิดถึงว่าเราจะต้องซื้ออะไร สิ่งที่เราจะซื้อก็คือสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตเราทั้งหมด ซื้อโทรศัพท์แพงๆมือถือแพงๆรถแพงๆอะไรเสื้อผ้าแพงๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเรากลับมองข้ามอาหาร ที่ดีๆเราไม่กิน บ้านพักที่อยู่สบายเราก็ไม่มี ของใช้สอยที่จำเป็นในชีวิตเราต้องซื้อมันแพงมาก เจ็บป่วยมา ค่ารักษาแพงมาก เราก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย นี่คือ ความไม่ยั่งยืน ฉะนั้นเมื่อคนทุกคนไม่ได้คิดถึง ความยั่งยืนไม่ได้คิดถึงการ ช่วยเหลือตัวเอง คนก็เลย คิดถึงแต่การบริโภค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 นั่นคือเป้าหมายของผู้ชนะสงคราม เขาอยากให้เราผู้บริโภคให้มากที่สุดเพราะเขาใช้การบริโภคในการควบคุมเรา วันนี้คนแทบทุกคนตั้งหน้าตั้งตาบริโภค และทรัพยากรมันมีจำกัดมาก เราจะบริโภคได้อีกนานเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ น่ากลัวที่สุดเพราะมันอาจจะเป็น ยุคสุดท้ายของมนุษยชาติบนโลกใบนี้ เพราะว่าวันนี้ เราแข่งขันกันบริโภค จนระบบของธรรมชาติเนี่ยพังทลายไปหมดเลย จนเกิด ความแปรปรวนทางดินฟ้าอากาศ การแปรปรวนของธรรมชาติเกิดพายุเกิด น้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรต่างๆมากขึ้นมากขึ้น ในขณะเดียวกันวิธีคิด ของคนก็ถูกเปลี่ยนไป เราไม่ได้ให้ค่ากับความดีความจริงและความงามอีกแล้ว เราให้ค่ากับเงินคนมีเงิน อย่างเดียว ดังนั้นมันจึงเกิดวิกฤตทางสังคมขึ้นมา เกิดนักการเมืองเกิดผู้คนที่ ต้องการที่จะทุจริตคอร์รัปชันปล้นชิงวิ่งราวตลอด ไม่ได้คิดถึงการช่วยเหลือการแบ่งปัน การ ที่จะอยู่อย่างยั่งยืนอีกแล้ว ความคิดอย่างยั่งยืน วิธีคิดที่เป็นความยั่งยืน ได้เลือนลางออกไปจากความคิดของผู้คน วันนี้ เราเห็นว่าการมีเงิน คือความเท่คือแฟชั่นที่สุดยอดที่สุดใครๆก็อยากจะมีเงิน แม้ว่าจะได้เงินมาโดยวิธีใดก็ตาม นั่นมันจึงทำให้เกิดวิกฤตทางสังคม และก็เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจขึ้นมา นี่คือการ ที่เรากำลัง แข่งกันวิ่งไปสู่ความหายนะความล่มสลายของระบบต่างๆสงครามครั้งนี้คือสงครามที่ทำลายตัวเอง อย่าง สมบูรณ์แบบที่สุด ฉะนั้นในการที่จะอยู่ในสภาวะสงครามตรงนี้ เราจะอยู่รอดได้อย่างไร เราจำเป็นจะต้องเข้าใจ สงครามตัวนี้ ถ้าเราเข้าใจปุ๊บ เราก็จะมาคิดถึง การอยู่รอดการอยู่รอดก็คือเราต้องคิดถึงวิธีการที่ยั่งยืน ทำให้มันเกิดความยั่งยืนได้ยังไง นั่นคือทางออกที่สำคัญที่สุดในวันนี้ ทางรอดที่ยั่งยืนก็คือการกลับมาสู่ การพึ่งธรรมชาติ เพราะธรรมชาติคือสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างยั่งยืน แต่วิธีคิดของเราในปัจจุบันนี้เราไม่ได้พึ่งธรรมชาติแต่เรากินธรรมชาติยึดครองธรรมชาติและก็ควบคุมธรรมชาติ ซึ่งความคิดที่เชื่อว่าเราอยู่เหนือธรรมชาติเราควบคุมธรรมชาติเราจัดการธรรมชาติได้เนี่ยคือความคิดที่จะทำลายตัวเอง ทำร้ายตัวเองนั่นคือความคิดที่จะนำเราไปสู่จุดจบ ดังนั้น เราจะต้อง เห็นความจริงอันนี้ และเราก็จะกลับมา พึ่งพิงธรรมชาติ พึ่งพิงธรรมชาติเราก็จะพึ่งพิงตนเองและพึ่งพิงกันเอง นี่คือทางรอด ที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ในสภาวะ สงครามทุกๆรูปแบบ เพราะหัวใจสำคัญของสงครามก็คือการทำให้เราไปพึ่งเขา นั่นคือ เทคนิคที่จะทำให้เขายึดครองเราได้ตลอดไปคือการทำให้เราพึ่งพิงเขานั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกในปัจจุบัน ฉะนั้นการที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากสงครามในวันนี้เราต้องกลับมาสู่ธรรมชาติกลับมาคิดถึงความยั่งยืนกลับมาคิดถึงตัวเองมากขึ้น นี่คือทางรอดจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเอง สนใจตัวเองมากขึ้นเราจะคิดถึง อิสรภาพคิดถึง ความรักคิดถึงความสุข และเพื่อที่จะมีสามสิ่งเนี่ยเราจะต้องชื่นชมยกย่องเชิดชูความจริงความดีและความงามการที่เราจะมีอิสรภาพมีความสุข มีความรักได้เนี่ย เราจะต้อง เชิดชูยกย่อง และก็ส่งเสริม ความจริงความดีและความงาม ไม่ใช่ส่งเสริมการมีเงิน เพราะความจริงความดีความงามคือสิ่งที่จะทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ยาวนานที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินหนีออกจากสิ่งนี้ นั่นคือความล่มสลาย